สวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีค่ะ กี้ค่ะ
พบกับพวกเรานะครับในช่อง Master Doughnut ในช่วง
React รำค่ะ
ครับ React รำกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมา React รำแห่เทียนเข้าพรรษาเนาะหลังจากที่เราReact
ใช่แล้วค่ะ
ไป1คลิปสำหรับเทศกาลเข้าพรรษาในปีนี้ก็คือ
ค่ะ อืม
เบญจมมหาราชนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาดูของทาง
ใช่แล้ว วิทยาลัยพยาบาลนะคะ
บรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์เนาะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่มีทางแฟนช่องขอมาแล้วก็ตัวเราเองก็อยากจะ
บรมราชชนนี ลิ้นพันกันมาละ yes อืม ใช่แล้ว อยากจะดูเองด้วย
ดูด้วยเหมือนกันนะครับชื่อคลิปก็จะชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรเอ่ย
รัตน ปฏิมาสิริวันธนาณอุบลราชธานี
อืม ค่ะ
รัตนปฏิมาก็คือน่าจะเป็นพระแก้ว
พระแก้วเนาะอืม
เนาะ แล้วก็ณอุบลเขาใช้คำว่าณอุบลก็น่าจะเป็นพระแก้วที่อยู่ที่จังหวัดอุบลแต่ว่าไม่รู้ดีเทลแล้วก็ไม่มีข้อมูลไม่ทราบข้อมูลเรื่องเขาเรียกอะไรนะเขตแดนหรือว่าที่ตั้งอุบลว่ามีที่มาที่ไปไงเดี๋ยวก็มาดูว่าการเล่าเรื่องหรือว่าการแห่เทียนในวันนี้จะ
อืม ไม่รู้ detail เนาะเรื่องนี้ ค่ะ จะเป็นยังไงเนาะอืม
นำเสนอยังไงเนาะไปดูดีกว่า
let's go ค่ะ
ไปครับ
ชมตัวเองบ่อยเกิน
ทำไมมีเสียงฟ้าร้อง ขลังมาก
อืม
ว้าว สว่างมาก
ทั้งชุดทั้งอะไรใดๆเนาะ
ชุดสวยมากอ่ะ ทั้งตัวหลักและตัว
ชุดด้านหลังอ่ะ
หวานมาก ผ้าใบมันทำให้สว่างมากเลยเนาะ
อืม สีขาวอ่ะเนาะ มันสะท้อนแสงดี
อือหือ อือหือ นักศึกษาพยาบาล
หวานมาก
โอ้บอกว่าเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์ก็เชื่อ
ก็เชื่อ
น่าดูท่ารำดิ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีใช่ไหม ป๊าด
ดนตรีพอเนาะ
เออ
นาครัง วังเวียงเชียงทองนาทีล ของธรารินไหล
เมืองเจียงของ
พุทธธรรมแห่งพระศาสดาดุจสี สง่าดาวดงพงไพ คีรีสุประดับมณีสีสไล ศรัทธา พระไทยและไทยประชา
ชอบน่ะ
แก่แผ่นหิน
พี่ว่าเขารำสวยมากเลยอ่ะ
องค์พระปฏิมา นบน้อมบูชา
คือในใจอ่ะเอา
สักกา พุทธคุณ
พยาบาลเป็นที่ตั้งไงมันก็เลยกลายเป็นแบบ ว้าว เนี่ยคนเนี้ย วาดแขนสวยมาก เอ้าลมพัดอีกแล้ว
อืม กลัวสะดุดจัง
อือการยกขาไปข้างหลังเมื่อกี้พร้อมกันหมดเลย
งามลวงหลายร้อยขวบปีสิทธิ์แห่งไพรีมากมีนานา นครกันขันกับแก้วบัวบานยกพลทหารคทายาตรา บารมีพระจักรีวงศ์ปองนาคราสถาปนาอุบลราชธานี องค์พระแก้วมิ่งศิลามณีดุจแสงสุรีส่องอุบลให้มุ่งเฮือง
โอ้ยชอบน่ะ
อืมมีแปรแถวแปรขบวนด้วยเว้ย
พี่ดูครั้งแรกเลย
เหมือนกัน
แล้วพี่ก็ฟังครั้งแรกด้วย คือพยายามหลบสปอย
ก่อนประนม นกไม้วางเก้าเกศา เบญจมรัตนาพระปฏิมา มิ่งเมืองบา
เป็นจมะห้า
ส่องสถาน มงคลดลสุขศรี อุบลราชธานีผู้ประชาชี สุม เย็น
ป้องโพยภัย ปัดเป่าอันตายมวลตรายบ่ให้มาผ่านทรง
อืม
ถ้วยรา สำราญ
หวานมาก
อืม
และจักรวาลให้เมืองบัวบานหุ่งแสงพระธรรม
หวานแบบ หวานน่ะ
พระประทับณบุษบงกนกงามสี ประสิทธิเรื่องฤทธีธรานาที ทรงพุทธองค์ มาลีบุษบงทั้งจงคงแก่ ประดับประดา
อืมมุมกล้องดีนะ
อืม
ธนาสิริกาว องค์พระแก้ว
นั่นนั่น เว้ย อันนี้เขาเรียกว่าลายมโหรีอีสานปะ
ไม่รู้ แต่ม่วนดี
ไม่รู้ได้ยินบ่อยอะทำนองเนี้ย ตึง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  ตึงตึง
เออแต่ได้ยินบ่อยจริง
ตึง ตึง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 
เรื่องแจ้งแสงสีด้วยบารมีพระแก้วหาพระองค์
อืมแก้วห้าพระองค์
โอ้ยขนลุก
เป็นบุษบง
ลำสวยเกิน
เป็นบุษบงกาบลงวันทา
เอาไว้พระแก้วไพบูลย์ให้สุขสมบูรณ์เพิ่มพูนโภคา เกียรติสีมังคลาโชคชัยไหลมาอย่ามีมองมนโชคชัยไหลมาอย่ามีมองมน ดอกไม้ตั้งไว้เป็นแถวขอไหว้พระแก้วจากแก้วโกเมน แก้วคาดจากโพยไพเวนบ่มีลำเค็นจากมวล
แก้วโกเมนชื่อพระเหรอ
บ่มีลำเค็น จากมวลหมู่มาร พระแก้วบุษราคำนั้นงามเลิศล้ำดุจดังแผ่นลอ
แก้วบุษราคัม
เหลืองอ่อน
อะไรนะ องค์เลขสีอะไรนะ สีโกเมน
อืม
องค์สองบุษราคัมบุษราคัมสีเหลืองเหรอ
เหลืองไหมวะ
อันนี้ไงสีทองนี่ไงเนี่ยถูกแล้ว
เพชรน้ำค้างส่องแสงสว่าง
เพชรน้ำคราม
สิ่งใดที่ไม่มีดีขอบารมีปัดป้อง
โกเมนสีแดงใช่ไหมโกเมนบุษราคัมเพชรน้ำครามเหรอ
สิบนิ้วไหว้วอนเทวันพระแก้วนิลการ
นิลการ
การ
ทุกหมู่เหล่าญาติพี่น้อง
อุ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ขอบารมีร่างกาย
อันนี้สวย วีหงายอ่ะ
โรคภัยอันใดร้ายแรงอย่าได้กำแหงลุกลามเถิดเอ่ย
เนี่ย ชอบมากลายไปข้างหน้าเนี่ย
โรคภัยอันใดร้ายแรงอย่าได้กำแหงลุกลามเถิดเอ่
สาวหมอลำที่อยากเรียนพยาบาล
เออ
ยส่อง สุรแสงฤทธิสำแดงแจ้งฟ้าแดนอุบล
เอ้า ทำไมนับได้สี่
เจริญ
หรือว่าปีก่อนเราพลาดเหรอ
เราพลาดอะไรไป
หัวดลส่องสี
มัวแต่ดูนางรำไงสวยอะ
แสงอาทิตย์สุริยาม่านฟ้าที่คำพอแสงธรรมงามอมรเกียรติขจรปัตตภี
สุริยะพลังงานรากฐานบ้านเมืองนำไปรุ่งเรือง ประเทืองท่า เทียนพรรษาประทีปทองพี่น้องได้มาชมรื่นรักอภิรมย์บุญนิยม
เป็นเด็กนาฏศิลป์ที่
สุขสี
ฉีดยาได้นิดหน่อยเหรอ
<laughs> วัดความดันได้เล็กน้อย
โอ้ไม่มีคาบพยาบาลจริงๆนะ หมดจดเลยอะ
ชธานี นั้นดีล้น กลิ่นหอมชื่นชม
อืม
อืม
ชอบมากอะไรที่มันดีดๆอย่างเงี้ย นั่น นั่น
ว้ายชอบดนตรีเนี้ย
นั่น นั่น นั่นมายังไงน่ะ ภาคใต้มายังไง เขามีอะไรเป็น ส่วนร่วมเหรออันนี้ไม่รู้จริง
อืม
ๆนั่นนั่น มันต้องกระฉับกระเฉงนะ เขาเรียกว่าทำนองอะไร
ดูเสียงดี
อันนี้เขาเรียกทำนองอะไร
ไม่รู้ว่าแต่ดูเสียงด
ตาลีกิปัตเหรอไม่ใช่พูดไปงั้นแหละ
ี
ตาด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 า ตาลีกิปัตแหละ
เด็กเด็กมันไม่อ่ะ
เออ
มันซ้อมในห้องอ่ะ
มี
เรียนนาฏศิลป์ทีไรได้ซ้อมทุกที
จะมีผู้ชา ยตบมืออย่างนี้อยู่นะแล้วก็ผู้หญิงก็จะรำตาลีกิปัต
เออ
เอ๊ะหรือว่าอ๋อพี่เคยได้อ๋อ พี่เคยได้เห็นอยู่ผ่าน ต๊อกต๊อก เขาจะมี เดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ยกลัวพูดจังหวัดผิดอะสุราษฎร์ไหม
ทำไม
ไม่รู้พิธีชักพระน่ะ
อ่ะแถวแถวโซนนั้นสุราษฎร์หรือนครศรีธรรมราชอะไรตรงนั้นเออตรงนั้นไหมอ่ะ
นครศรีธรรมราชอะไรสักอย่างไหม เหมือนจังหวัดอุบลจะต้องไปเข้าร่วมด้วยอะทุกปีมั้งพี่เคยเห็นผ่านต๊อกต๊อกไหมพิธีชักพระอะไรอ่ะ
อ่า เออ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 เคยได้ยินเคยได้ยินโอเค ใช่
เขาอาจจะทำไว้เพื่อปีนี้จะไปร่วมก็เลยให้มีทำนองนี้หรือเปล่าอันนี้เดา
เปล่า อันนี้เดาจ้า เฮ้ยเสียงคน เซ็งแซ่อยู่นะ
ใช่ สวย
ชุดก็สวย
สวยมาก
ลำก็สวย
งง
งงนี่คือพยาบาลเหรอคะ
เออ ทำสวยมาก ภาพรวมก็คือเล่าเรื่องความเป็นมาเอ้ยทำไมรอเรือชัดจัง
เป็นครูภาษาไทยค่ะ
เล่าเรื่องความเป็นมาของจังหวัดอุบลราชธานีว่า
เล่าเรื่องความเป็นมา เออน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการก่อตั้งเมืองอีกไหม
เกิดขึ้นได้เพราะว่ามีพระบารมีจากใครนะองค์ราชวงศ์จักร
อืม อือีหือ
แล้วก็ มีการประดิษฐานอะไรนะพระแก้วห้าพระองค์เนาะ
พระแก้วห้าพระองค์อ่า
ซึ่งเป็น พระที่เขาเรียกอะไรนะสำคัญของ
อุบลราชธานีค่ะอืม
อุบลราชธานีซึ่ง คือเราอะนับได้แค่สี่อะ
เอออีกอันนะเดี๋ยวค่อยไปดูไปฟังแล้วกัน
เดี๋ยวค่อยไปฟังซ้ำทีหลัง หาข้อมูลเพิ่มดีกว่า
เออน่าจะโฟกัสกับนางรำเมื่อกี้
คือเราได้โกเมนเนาะโกเมนสีแดงไหมถ้าไม่ผิดอะบุษราคำสีเหลืองสีทองเนาะ
อืม บุษราคำ เอ่อ
สามคืออะไรนะ แก้วน้ำครามหรือแก้วน้ำคำนี่แหละไม่แน่ใจได้ยินเป็นแก้วน้ำครามก็คือสีครามเหรอ
อ่ะแก้วน้ำครามอืม อือหือ
กลมๆน้ำเงินน้ำเงินคำครามสีอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
สี่คือนิลการสีดำใช่ไหมพระแก้วองค์ดำเนี่ยไม่รู้ว่าองค์หนึ่งคืออะไรเพราะว่าเราได้ยินว่าเบญจมะพระแก้วไงก็คือพระแก้วห้าพระองค์ไงนั่นแหละเดี๋ยวไปหาข้อมูล
yes สีดำ ใช่ yes เราน่าจะพลาดอะไรไปสักอันหนึ่งเออ <laughs>
ก็ว่าตั้งใจฟังอยู่นะแต่พี่นางฟังอยู่พี่ก็พยายามนั่งนับนิ้วอยู่แต่พี่พลาดไปไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาข้อมูล
อืม
สวยสมคำล่ำลือจริงๆเลยเนาะเพราะว่า
อืม ก็ว่าทำไมทุกคนอยากให้เราดู
ขอเยอะมากขอแบบหูเป็น10เลยแบบส่วนใหญ่เม้นแบบขอวิทยาลัยพยาบาลหน่อยครับอะไรคือพวกเราอ่ะก็จะทำแหละแต่ว่ามันยังหาช่วงเวลาที่ตรงกันทั้งสองคนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้ก็สมปรารถนาทั้งตัวเราและตัวผู้ชมเองอะไรเงี้ยอย่างนี้ทุกคนเราอยากจะบอกทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ว่าอยากดูอะไรอยากให้พวกเรา
อืม ถูกต้อง
reaction อะไรอะไรเงี้ยก็เม้นมาได้เลยขอมาได้เลยแล้วก็จริงๆนะทุกคอมเมนต์ที่ขอมาพวกเราไม่สคริปต์เลยพวกเราจด
คอมเมนต์ไว้ก่อนเลยใช่ อืม อืม
พวกเรามีโน้ตของพวกเราจดไว้แล้วก็จะทำทุกคนที่ขออะไรมาเราจะทำให้หมดเลยแต่ว่ามันอาจจะต้องแบบรอคิวหรือว่ารอนานหน่อยเพราะว่า
รอนิดหนึ่งใช่
บางทีเราจะให้ตามคนที่ขอมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้ช่องเราเติบโตค่อนข้างจะเร็ว
ใช่
เนาะก็ขอแบบขอบคุณผ่านคลิปของ reaction คลิปนี้เลยดีกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อคืนนี้อีกยาวๆเลย
<laughs> ยาวๆเลยยาวจริงๆวันเนี้ย
จะ เจอชุดนี้ได้อีกหลายคลิปเลย
อีกหลายคลิปเลยจ้า
ก็อารมณ์มันมาแล้วอยากจะทำแล้วคือพอมันหาเวลาว่างได้ก็อยากจะรีบทำเนาะ
ใช่แล้ว feel มันมาเราจะแบบไหลไปเรื่อย
นั่นแหละ อะไรอย่างเงี้ยเราจะแบ่งวันให้วันนี้เป็นของ React ลำวันนี้เป็นของวายชนอะไรอย่างนี้เนาะก็ทุกๆกำลังใจการกดไลค์กดแชร์ Subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ดีมากเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะเป็นกำลังใจให้กันก็ต้อง
ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ใช่จะได้ไม่พลาดเวลาเราลงคลิปจะได้เด้งติ๊งติ๊งติ๊งไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ พูดภาษาไทยชัดทุกคำรอเรือชัดทุกคำเลย
ย <laughs>